กะพามารีวิวนะครับ รีวิวเส้นทางไป อุทยานแห่งชาติ แจ้ซ้อนนะครับมาฮอดสามแยกให้เลี้ยวซ้ายเด้อ ห้ามเลี้ยวขวานะครับมันสิมีป้ายบอกทางว่าไป อำเภอเมืองลำปาง ไปบ้านเมืองปาน นะครับ เขาก็แล่นนำมาเลยนะครับ นำมาเลยจะไปทางขวา ถ้าไปทางขวาเนี่ย พุ่นนะ บอกเขาในเมืองนะแลนกายในเมืองไปอีก นะครับบอกเขาอำเภอเมืองเด้ ผมเคยลงไปเทีนึงแล้วนะครับลืมเบิ่งป้ายจังซี่ล่ะ ทางดีนะครับฮอดอุทยานเนี่ย คือเห็นนี่ เคยมาแต่โดนแล้วนะครับเส้นเนี่ยเคยมาในช่วงโควิด-19อยู่พุ่น
ต้องไปลงพื้นนี่
ไปไหนครับ
เข้า
ยังไม่มีเสียค่าธรรมเนียมผ่าน
ยัง
บัตรหรือยังครับ อย่างเนาะกี่ท่านนะครับผม
สองครับสอง
110 บาท
110 บาทเนาะ
เรานั่นห้องประเดี๋ยวช่องในนี่ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ เสียค่าธรรมเนียมนะครับ110 บาท
แล้วเขาก็ออกไปเลยมันบอก
นี่น้ำพุร้อนในสายมือเนี่ย
ตอนก็เลยงงเขามาทีเดียวเขาก็ผ่าน
น้ำพุร้อนเห็นปะ ในลำปางน้ำตก แจ้ซ้อน0 กม.น้ำตก1 กม.
วงเวียนนะพี่น้อง เดี๋ยวเขากำลังอบรมกันอยู่
อ๋อ ตอนนี้มีคนโอนอยู่ตรงนั้น แถวทางคน บ่มี
นี่คือลานน้ำพุร้อน เนาะ ลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน นะครับ เห็นน้ำพุร้อนมันก็สิอายทวนๆสิพี่น้อง อาย ครับ เป็นอายเป็นไอ โอ้ ถือกินกำมะถันนะครับ
มันไข่ ไข่ต้มมันขาดไข่
มันบ่แม่นก็ยังว่ากำมะถัน คือ คาบไข่ยังมาหลายก็เบิ่งได้แม่นล่ะโอ้ย ขายหน้าอีกแล้ว <laughs> โอ้ย กำมะถันตัว น้ำแร่มีความร้อนสูงโปรดใช้ความระมัดระวัง เอาตีนลงจุ่มกับเบิ่ง เนาะครับเป็นตะลวกบ่ เนี่ย เดี๋ยว พูนน้ำตกอยู่พุ่นประมาณ1 กิโลนะครับได้ยินเสียงจากๆอยู่พุ่น บ่ไปดอกนะครับ เบิ่งเท่านี้ล่ะน้ำแร่ น้ำพุร้อน ไข่มันแตกดิ เห็นปะ โอ้ยเนาะ น้ำคือไหลคอยแท้วะ แต่เขาก็ปุ่งจากๆกูนี่ ก้มดันหน่อยลงบ่ฮะ แช่ไข่16 นาที อุณหภูมิสูง 73.9 องศา เนาะแช่ไข่16 นาทีไข่แดงจะแข็งไข่ขาวจะเหลว คือว่าจังซั่น เขียนผิดบ่เนี่ย ไข่แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลว นะ บ่ได้ทดสอบเบิ่ง นะครับแต่เก่ามันมีแต่ไข่ขาวแข็งไข่แดงเหลวละขนมต้ม คืออีหยังนี่ ปวดจ้ะ 70 กว่าองศา ลวกย้อนอยู่เด้ ไปหาหมูมั่วเนาะ โอ้ย บ่แช่ดอก 16 นาทีพุ้น เออ นั่นน่ะ คันแช่ก็สิ มึงดู ไข่แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลว ว่าซั่นว่า มันคือ
แช่ต่อไปอีกเป็น 20 นาที
ไม่เป็นซั่น ปกติ
ไข่แดงสีเหลว
คืออีหยังเนี่ย เอา สาหร่ายตินี่ สาหร่ายน้ำร้อนติ เอา มันเกิดได้เด้ บ่มีป้ายบอกเลย สาหร่ายน้ำร้อนบ่นี่ ความร้อนที่เหมาะสมมันก็เกิดขึ้นได้เบิดล่ะ เท่าน่ะ อันนี้บ่รู้ว่ามีหยังเนาะ นะครับ แต่ผมว่าสาหร่าย สาหร่ายคักๆ เลยนี่ คักๆ นี่ กังหันพลังงานน้ำแร่มันวะ ตรีธารา2เดี๋ยว นี่เขาบอกว่าห้ามพลาด แจ้ซ้อนอุทยาน ต้องห้ามพลาด แช่ ไข่บ่อน้ำแร่17 นาทีจะได้ไข่แดง แข็ง ไข่ขาวเหลว ลองดู วางสั่นเนาะ ห้าม ลงเล่นน้ำ โนสวิมมิ่งว่าซั่น ลงเมืองได้ไปหยังล่ะบ่ขาวบ่หยังติน้ำคือใสดีแท้ ค่าสวัสดิการห้องอาบน้ำแร่บ่อน้ำแร่แช่เท้านวดแผนไทยห้องอาบน้ำแร่2ห้องน้ำตกไปทางไหนคือบ่บอก ใสดีแต่ว่า ใสดีอยู่ จะลงเรียนอยู่ แจ้ซ้อนออนเซ็น ครับก็ หลังจาก เลาะเบิ้งน้ำพุร้อนนะครับน้ำพุร้อน ก็ถามว่า ใหญ่บ่บ่ใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นน้ำพุร้อนที่ระดับ ทั่วๆไปนะครับ บ่คือน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับน้ำพุร้อนสันกำแพงใหญ่ความดันสูง นะครับพุ่งให้เห็นเลยนะครับ อันนี้ คนละอย่าง นะครับเป็นแค่น้ำพุร้อนมันผุดขึ้นมา เบาๆนะครับแล้วก็ เฮ็ดบ่อ ไว้รองรับซื่อๆนะครับ นี่คือทางออก ทางออกทางเขา ไปเดินทางโดยสวัสดิภาพ <coughs> ออกคนสิว่าถามเฮาเนาะครับเพราะเพิ่นได้เงินนำเฮาแล้ว เพิ่นสิถามแต่ตอนเขาตอนนั้นเนาะครับ ไผผ่านมาทางนี้กะ มานะครับ น้ำพุร้อนที่อุทยานแห่งชาติ แจ้ซ้อน นะครับ ไผสิไปแม่กำปอง ใส่ผ่านใส่เส้นทางเส้นนี้ผ่านได้นะครับ ทางเส้นนี้ผ่านได้ เนาะ ผ่านอุทยานแห่งชาติ แจ้ซ้อนเนี่ย ไปแม่กำปองไปแม่ออน นะครับ มาเบิ่งน้ำพุร้อนก่อนสิไปเบิ่งน้ำพุร้อน สันกำแพง น้ำพุร้อนแม่ออนนะครับแต่ก่อนเป็นน้ำพุร้อนสันกำแพง ซุมื้อนี่มันอยู่ในเขตอำเภอแม่ออน เนาะแต่ก่อน มันขึ้นอยู่กับอำเภอสันกำแพง มาแวะได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ